สวัสดีครับ คุณครูนะครับ นายบุญมีบุตรโยธีนะครับ เป็นคุณครูประจำห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์นะครับ ที่โรงเรียนหัสดีศึกษาอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายครับ ที่ทางโรงเรียนนะครับ การประสบปัญหาจากระบบคอมพิวเตอร์เดิม ซึ่งใช้ระบบเป็นระบบ stand alone นะครับ ซึ่งจะทำให้ยุ่งยากแล้วก็เสียเวลาในการบำรุงรักษาไม่ว่าจะเป็น hardware และซอฟต์แวร์นะครับ ปัจจุบันนะครับ เราก็มีการนำระบบ smartnetcom เข้ามาใช้นะครับ ก็จะลดปัญหาลดภาระในการดูแลรักษาไม่ว่าจะเป็นซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์นะครับ เมื่อเครื่องมีปัญหาสามารถติดต่อบริษัทแล้วก็ช่างให้มา ช่วยเหลือในการแก้ไขปัญหาได้นะครับ แล้วก็ข้อดีอีกข้อหนึ่งของ smartnetcom ก็คือเราสามารถที่จะ control นะครับ เครื่องคอมพิวเตอร์ไม่ว่าจะเป็นของนักเรียนจากที่ตัวคุณครูได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถบล็อกในการเข้าเว็บไซต์ หรือว่าการทำกิจกรรมที่ไม่เหมาะสมของนักเรียนนะครับ แล้วก็ทำให้มีเวลาเพิ่มเติมในการดูแลบำรุงรักษานะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสรวณีเพียรเสมอนะคะ ก็สาเหตุที่สองที่เราเลือกใช้บริการของ Smart Netcom นะคะ ซึ่งห้องนี้ที่เราอยู่เป็น second time ที่เราใช้บริการของ เอส เอ็น ซี แล้วสาเหตุที่เราเลือกบริการของ เอส เอ็น ซี หนึ่ง เราสามารถ cooperate กับพนักงานได้ตลอดเวลาเลยค่ะ ถ้าเรามีปัญหาอะไรเราสามารถคุยกับเขาได้โดยตรง และ สอง ก็คือ cost saving เรื่องในการบำรุงซ่อมต่างๆ เหมือนที่คุณครูจุนได้mention ไปเมื่อสักครู่นะคะ เพราะเมื่อก่อนเราใช้พวก standalone อย่างเงี้ย เวลาซ่อมทีเนี่ยเราต้องจ่าย cost ในให้แต่ละ ซี พี ยู ในแต่ละเครื่องเลย ตั้งแต่เราเปลี่ยนมาใช้ Smart Netcom เนี่ย เราซ่อมแค่ตัว host ตัวเดียว ส่วนตัวอื่นเราไม่จำเป็นต้อง take care มัน เพราะมันมีแค่มอนิเตอร์กับตัว ที แปดศูนย์ศูนย์ แค่นั้นค่ะ ซึ่งหลักๆเลยเราก็คือเห็นว่ามัน cost saving และ สอง มันช่วยในการ time saving ในเรื่องของบำรุงรักษา แล้วก็อีกกรณีหนึ่งเกี่ยวกับการควบคุมการสอน ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับคุณครู เพราะว่าเราสามารถ follow up monitoring เด็กๆได้ว่าทำอะไรอยู่ พฤติกรรมเด็กๆเป็นยังไงในตอนนั้นค่ะ ซึ่งดิฉันคิดว่ามันมีประโยชน์มากๆสำหรับในการใช้ Smart Netcom กับโรงเรียนค่ะ ขอบคุณค่ะ